สวัสดีลูกค้าที่น่ารักของมิตรรักนะคะ
ต้องถ่ายรูปอ่ะ
ตัวแทนรายใหญ่มารับของนะคะ
เดี๋ยวรอก่อน ให้โทรศัพท์ถ่ายรูปไหม
สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ ตัวแทนรายใหญ่มารับของนะคะ วันนี้เจบีใช่ไหมเนาะเจนุ่น สนใจเป็นตัวแทนรายใหญ่หรือรายย่อยนะคะ ตอนนี้รับหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวรายย่อยเนี่ยสองลังขึ้นไปก็สามารถเป็นตัวแทนรายย่อยได้แล้วนะคะ ดีค่ะ มาจ้า เออ พี่แก้ว
ฟ้าลง
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ
โอเคติดเลยจ้ะ
ติดได้เลยลูก ติดได้เลย ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ ตัวแทนรายย่อยเราก็รับนะคะ ตอนนี้สองลังขึ้นไป หวานๆขออนุญาต take photo สักครู่นะคะ คือจะบอกว่าทักมาได้เลยที่เพจนี้ก็ได้นะคะทำมาค้าขายนะคะ หรือจะทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ
แฟนฝั่งนี้ ฟ้านี่ติดอันนี้
ก็ส่งของไปเลยสิจ้าก็ส่งของไปเลยสิคะทุกคน นี่ สวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ ทั้ง สองพันหนึ่งร้อย กว่าคนที่รับชมไลฟ์สดนี้อยู่ด้วยนะคะ วันหวานจะบอกว่า ทักกันมาได้เลยรัวๆนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่แล้วนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่แล้วนะคะ
เลยอันนี้ไปนะ
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
หลักฐาน
โอเค <laughs> นึกว่าไม่มีใครฟังเรามีนะคะ มีอยู่ สวัสดีค่ะ ฝากเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เหมือนเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเนาะ ที่บอกให้กับทุกคนนะคะ ที่เอ่อยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อสินค้าของร้านบองแตนนะคะ ตอนนี้ทุกฝ่ายช่วยกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชีนะคะ
บัญชี
เออ <laughs> นี่หวานๆขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้เนาะ เพราะว่าจะได้พากไปด้วยในตัวนะคะ รถคันนี้ใส่ได้เกือบ สองพัน กล่อง เอาคิดดู สองพัน ลัง สุดยอดของที่สุดแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยวนะ พี่แก้วยืมรองเท้าใส่หน่อยนะ
ใครขโมยน้ำแข็งกินหมดวะ
ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าทุกคนเลยนะคะที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของนักร้องสาวในอ้อมแขนนะคะบอกเลยว่าไม่ดีไม่ขายนะคะสโลแกน เดี๋ยวหวานๆขออนุญาตไปนี่สักครู่นะคะ
กาแฟวางเทิร์นหน้าได้เลยเนาะ แฟงวางเทิร์นหน้าเลยนะกาแฟอ่ะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปทำ ที่ติดไหนวะ ที่กี่ที่กี่
นู่น
พี่กินมีอันเดียวเหรอ มีที่กรีดอันเดียวเหรอ
เยอะแยะ
เยอะๆข้างในข้างในฟ้า เอาเข้าก่อนก็ได้ ไปโบโต๊ะ
ยังไม่ติด
สวัสดีค่ะลูกค้าทั้งสองร้อยกว่าคนตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่สนใจมาอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจบจากไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวมีแอดมินไปช่วยตอบนะคะไลน์ที่ปักหมุดไว้สั่งได้เลย
ไม่น่าจะมาทีเดียวเลยจบจบแล้วเนาะ มาด้วย โอ้โห เอาเทคเกอร์ออก ช่วยชาชายกมา ลบลบนี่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 โอ้โหเกะกะลบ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 เดี๋ยวยกเอง
เหมือนขยันอะ
แต่ความสุข
โอเคหัวหน้าบอกหัวหน้าจะยกเองนะ โอเค
ปวดหลังมัน แค่ขา
ยุบเลย เราอะบอกไม่ต้องรีบ สูตรเผ็ด
อยู่ฝั่งนั้น บอกแล้วค่ะ
ไม่มี
นู่นน่ะ
เอากลับหัวเอามองไม่เห็นกลับหัว
พี่แจ็คกี้ สุดข้างหลัง โอ้
อีตายอีตาย
โอ้
กลับแป๊บนึงแป๊บนึง กลับหัว
ไม่กลับหัวไปค่ะ
เลย
ลบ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 ไปพระเอกมา ทำขนม ขนมไม่ขวางทางก็มาวางให้นี้ได้นะเนี่ย
พี่แก้วไปวาง
ดูฝั่งทางแล้ว
กลับหัวทัน
มาจ้า มาจ้า
เดี๋ยวเรียนเสร็จก่อนก็หันเข้า
วันนี้ประมาณ
ข้างหลัง
เป็นขยันนะ
กี่กล่องเนาะ ร้อยหรือเปล่านะร้อยเนาะวันนี้ร้อยกล่องใช่ไหมเสี่ย
ใช่ร้อยเป๊ะๆเลย
ใช่
มีห้าห้ากับสี่สี่นะคะไอ้สี่ห้า รัวๆไปเลยค่ะรัวๆไปเลยวันนี้กล่องซุ่ม กล่องซุ่มก็กำลังกรีดนะคะ ช่วยเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะเดี๋ยวเอามาอีกร้อยลังนี่หว่า ฝากแอดมินแชร์ให้ด้วยเนอะจีบลูกค้าด้วยทำอย่างอื่นอยู่เด้อ
แต่ทางนี้รู้กันแล้วทางนี้ กลับด้านค่ะกลับหัวกลับหัว
ฟ้าเร็วผมฟ้าเร็ว ปิดได้แล้วปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า ตัวแทนรายใหญ่ดูอยู่หรือเปล่ารายย่อยนะคะทักมาเลยนะคะคุณพี่
ตู้ยังไม่ปิดนะ
เออ
ฮัลโหลคุณยุ
มาข้างเลย ไปเลย
อะไรนะ เข้าพรุ่งนี้เราจะเข้าพรุ่งนี้บอกด้วย โอเคโอเค
เออ
วันนี้
ง่อยง่อยง่อย
เออเออเออต้องตั้งไว้ให้พรุ่งนี้ถึงจะรับ เอ๊ะ
ยังอีกแถวหนึ่งเต็มๆเลยเชื่อหมอน
นี่นะ นี่นะ
พี่จักร ใกล้จะวางให้พี่จักรไปตรงประตูแล้วค่ะ ที่เขาไปนู่นเรื่อยๆแล้ว กลับด้านข้างบนกลับด้าน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กบจ๋ารอลุ้นกันไปนะคะกล่องลัคกี้ของเรากล่องรอกล่องรอกล่องสุ่มอยู่จ้า ประมาณสองสามถึงสี่วันนะคุณพี่จ๋าแล้วแต่พื้นที่นะ ได้รับกล่องซุ่มแล้วนะคะ
ซูมซูม
พี่อย่าลืมถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ
วิดีโอ
เออเอาทุกเม็ดอ่าไป
พี่เกดเห็นชื่อ Facebook แล้วนะคณิษฐาพี่เกด แหมเพิ่งจะหาตัวเจอพี่กระเกดของเรานะคะ ช่างทำผมอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะพี่เกดนี่แหมเพิ่งเจอ Facebook พี่คณิษฐานี่เองนะคะ ผมคงไม่ได้ไป
เออเหลือแค่นี้ตัวเอง
ผมผมคงไม่ได้ตัดแล้ววันนี้
ชัว
ค่ะ
ชัวหรือโมเนม
ตัวแทนรายย่อยรายใหญ่มารับของอยู่นะคะ
นับมา ห้าสิบห้านับอีกรอบนึงก็ได้ เนี่ยอันนี้นับก็ได้ห้าสิบห้า
พี่แก้วนี่สุดยอดไม่เก่งแต่ว่าทำได้นะคะทำได้
ทำได้
ถ่ายไปเลยถ่ายกล่องแต่ว่าติดคนเต็มข้างหลังโอเค
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
ขอบคุณมากนะคะลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ
ส่งส่งไปเผื่อเขารู้เขามีรถ
พี่เกดวันนี้ไม่ได้ไปทำสีผมแล้วนะพักก่อนเพราะเดี๋ยวรับตัวแทนรายใหญ่ก่อนเนาะเดี๋ยวไปทำวันหลัง
เอาสีอะไรอ่ะ
สีนี่สีเหย
เอามาเลือกมาให้
เฮ้ย
สีเหย
พี่เขา
อย่า
โอเคได้ได้ได้
อย่าอย่า
ทางของฟ้าเขาเลยนะ
สวัสดี
อ่ะเอาเร็ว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  ทำได้ให้ล้านหนึ่ง
ทำดีทำให้ไว
อืม วางให้ได้ห้าเลยจ้ะ
รัวๆไปเลยรัวๆไปเลยรายย่อยรายเล็กรายใหญ่รับหมดเลยนะคะรับหมดทุกรายเพราะมันคือรายได้ค่ะ
เดี๋ยวไปนู้น
ลูกค้าคนไหนทั้งสองร้อยสี่สิบกว่าคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะรอชาหวานๆจะบอกแบบนี้ชาเนี่ยตอนนี้น่าจะถึงประมาณแม่น้ำอะไรสักอย่างแล้วแหละเนาะเพราะมาทางเรือ
อ่ะทำไมไม่ใหญ่ให้อ่ะวิดีโอ
นี่
อ๋อ
อันนี้อันนี้เออเก็บวิดีโอไว้หน่อยเนาะเสี่ยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อไม่แหละ
ถ้าเกิดว่าเสี่ยจะเอาไอ้เนี่ยทำแลบไหม
ไม่เอานี่เหยียบเหยียบ
วิดีโอธรรมดาเนาะ
ไม่เอา บี สองนี่ไง
สวัสดีค่ะจะบอกผู้ต่อชาเนี่ย
นอนได้ไหมนอนดีกว่า
ประมาณวันที่สิบสองเราจะเริ่มส่งของให้เลย นะคะเราจะเริ่มส่งของให้ลูกค้าวันที่สิบสองนะคะแต่ถ้าเกิดมาก่อนเนี่ยมาปุ๊บส่งปั๊บเลยมาของปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะบอกเลยมาปุ๊บส่งเลยเราไม่รออยู่แล้วเพราะเราก็เป็นอีกคนนึงที่อยากขายของไม่มีร้านไหนที่ไม่อยากขายไม่มีลูกค้าร้านไหนที่ไม่ต้องการลูกค้าไม่เราต้องการลูกค้าค่ะ
นี่
I love you I love you
ไม่ กล่อง ไม่กล่องกระเพาะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
อ๋อ
ครบ ไหน
ยกเขาเลย
อันนี้ยังไม่ได้กรีดนะสองตัง
ไหน
รวบไปแล้วปิดไปแล้วน่ะ ใช่ รวบไปแล้วปิดไปแล้วปิดแล้วนะ
เคลียร์ของเคลียร์ที่นะคะเคลียร์ที่เดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวมารับอีกราย
ตลอด
แชร์ใส่กล้องแล้ว
หนึ่ง
โอเคตามนั้น
เดี๋ยวมารับอีกรายหนึ่ง
นู่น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 ข้างในนู่น
นี่ไง
นี่พี่จ่ายอีกสาม
ของคุณบอดนะ
อีกสาม
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่
แกนรายใหญ่
ขาดอีกสองตั้งครับ
อ่าฟู้ดเอช
อ่ะมาส่งอะไรนะ
ขอขออีกสองตั้ง
อันนี้เอาป่ะอันนี้เอาป่ะ
ไม่ไม่อันนี้ของคุณบอสอันนี้ของคุณบอส
ไม่เอางั้นตั้งตรงนี้ ขอตั้งตรงนี้เลย
ขอตั้งอีกสองแถวครับผมตั้งที่
ใครสั่งอะไรครับ พี่ยาสั่งกาแฟ
สุดจีนสุดใจขอบคุณนะคะเฮงเฮงเฮงไปด้วยกันนะคะลูกค้าบอกเลยแม่แม่ขายได้ลูกค้าก็จะได้เหมือนกันนะคะแกไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วอย่างที่แกทำกล่องสุ่มมาเมื่อกี้นะคะที่ลุ้นรับนะคะหนึ่งแสนบาทนะคะหนึ่งแสนบาทจากแกรนเนี่ยบอกเลยได้รับแน่นอนไม่มีเมคด้วยนะคะลูกค้าคนไหนได้รับกล่อง
เอาตั้งก่อนหมดแล้วไปค่ะ มาห้าสิบห้า อย่าเพิ่งพี่จัก
ตั้งอีกสองแถวเลยพี่โหน่งพี่ถ่ายรูป
สุ่มแล้วถ่ายคลิปวิดีโอมาก่อนนะคะ ที่วันวานปักหมุดไว้ตรงนี้นะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะที่ปักหมุดไว้ตรงนี้นะคะจะเป็นลิงก์เข้าเพจ
สี่ห้าอยู่เลยขาดอีกลังสอง สี่หกแปดเก้าไปลังหนึ่ง
เอ้า นับมาห้าสิบห้านะ
ไม่ไม่ข้างหน้าไม่ได้ครับข้าง
หนึ่งร้อยลังใส่หมดได้ยังไงเดี๋ยวรอดูนะคะใส่หมดจริงๆนะคะรถคันนี้
ใส่หมดจริง เขาไปเปลี่ยนมาใหม่แล้ว
ใส่หมดจริงใช่ไหมลูก
ใส่หมดจริงๆร้อยลังเขาไปเปลี่ยนในหลังคามันนั้นมาใหม่
โอเอ็มจี
อ่ะไป
อาซาเจลีเจ็ดตัว
ห้าสิบ ขาลังหนึ่ง
ไง
เรียบร้อยอ้าวหนูว่าหนูนับมาห้าสิบโอ้เติมเลย
เป็นลมแล้วค่ะ กินข้าวเลย
น่าจะสั่งข้าวอ่ะ
ใครอยากกินข้าวก็สั่งดู
อ่า
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
น่าจะสั่ง ทำก็
เดี๋ยวรอดูนะคะหนึ่งร้อยลังจะอยู่ในรถคันนี้นะคะ โอ เอ็ม จี อัศเจรีเจ็ดตัวมากๆไขได้ยังไงอ่ะใส่ได้ไงอ่ะ
รอเรากดดูก็ได้ พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่
โหลดเอาไอ้ไอ้โฟนเหนือ
กินกาแฟเหมือนกันช่วย
แป๊บนึงหลบหน่อยครับ
ช่วยได้หน่อย
หลบหน่อยครับผม
นั่นน่ะชาไข่มุกอ่ะ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
กินอะไรพี่อ่ะ
แป๊บแป๊บ
พี่ไปเร็ว
ไปไปถอยถอยถอย
รถรถรถอยู่เนี่ย แป๊บแป๊บ
อ๋อถ่ายรูปให้งาน
ถอยเลยถอยเลย
มาเลยมาเลย
ถ่ายรูปให้คุณนายเขาหน่อย แล้วใครจะถ่ายวิดีโอต่อเนี่ย
เลิศเลิศเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยหนึ่งร้อยลังอยู่ในนี้นะคะ
ไม่มีใครอ่าน
หนึ่งร้อยลังใส่หมดได้ยังไง โอ เอ็ม จี
อืม
เดี๋ยวไม่มีคนหาเงินให้
อืม
ดูค่ะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยลังเนี่ยแท็กมาจะแท็กหมดเอื้อมไกลไหมจ๊ะ
อยากได้แบบเมื่อกี้ดิ
เอ้าเราแท็กผิดนี่หว่าที่แรก
สัญญาณป้ามันเด้งเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ได้หลายใบแล้ว
นี่ไงแท็กเต็มเลย
หนึ่งร้อยลังก็ส่งไปเลยสิจ้าส่งไปเลยสิจ้าคุณลูกค้าขา จับส่งไปเลย
มา
เบาเบาเบาได้เบา
มาถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ให้หน่อย
เก็บแรงไว้ห้าทุ่มครึ่งเลยเด้อ
ไม่ต้องนี่หว่างั้นเอาถ่ายเครื่องนู้นมั้ง
เก็บแรงไว้ห้าทุ่มครึ่งเลยเด้อ ไปไหนกันนะครับ ฮะ ไปไหนห้าทุ่มครึ่ง ทำงานไง
เดี๋ยวไม่หมดไปตัดเอาเองนะ
อ่า
แท็กใหม่ยังไม่ทำเลยแท็กใหม่ยังไม่
อย่าให้เรื่องเลย
ทักกันมารัวๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะหนึ่งร้อยลังวันนี้สำหรับตัวแทนรายใหญ่นะคะตัวแทนรายใหญ่นะคะ
มาเลยเห็นไหม ห้าทุ่มครึ่งเลยเห็นไหม บอกห้าทุ่มครึ่งจะแก้กันด้วยเหรอ ฮัลโหล รับไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหวานๆจะปักลิงก์ไว้นะคะสำหรับลูกค้าตัวแทนรายย่อยรายใหญ่สามารถสั่งได้
โอ้ยโทษโทษ
อย่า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 
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ
เราอุตส่าห์หลบแล้วนะ
แต่อังหัวหน้าเหรอ
กลัวแกล้ม
โอ้โหกลัวดูไม่ดูตัวเองเลยตัวเองเบา
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
ทำอะไรคนเดียวเอา เอาเอาคนเดียวเท่านั้นเอา
เก็บแรงไว้ห้าทุ่มครึ่งมั้งไปไปไปหลบหลบหลบแรงห้าทุ่มห้าโมงครึ่ง
พี่แก้วส่งผิดกลุ่ม
ห้าทุ่มครึ่ง
หาส่งกลุ่มไหนอะ
ไปส่งกลุ่มทั้งองค์กร
เหรอ เออดีดี
ไปอะไรหรอ
ดึงเอาเองดู ไปหาไม่ได้ดูด้วย
เพจที่ปักหมุดไว้นะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะ
ส่งอะไรอย่างนั้นส่งผิดกลุ่มนี้
สินค้าปกติเราก็ยังส่งปกตินะคะคุณลูกค้า ให้ดู ร้อยลังใส่ได้ไงบ้าบอ
เก็บแรงห้าทุ่มครึ่งบ้าง
ยอม
เพราะแท็กใหม่ยังไม่ทำเลย ไม่เป็นไรผมรอห้าโมง ไม่ได้ด้วยกัน
ยอมไม่ยอม
เมียบอกสองทุ่มครึ่งได้อยู่นะ ลงกลับกลับด้วยเหรอวะเปิดไม่ได้เรียงฟ้าเลยวะ
มาแล้ว อันเดียวอันเดียว
สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เข้ามาใหม่เนี่ยลูกค้าคนไหนที่จะสั่งกล่องสองกล่องไปลองดูก่อนก็ได้นะคะ จะลองไปจะลองดูก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าคนไหนที่จะลองก่อนหนึ่งกล่องสองกล่องอย่างเงี้ยเนาะ หลายคนก็ยังจะงงว่าเอ๊ะมันลงจริงไหมนู่นนี่นั่นนะคะ นี่หวานหวานก็กำลังจะโพสต์รูปไปด้วยนะคะ นี่ สำหรับตัวแทนรายยงรายใหญ่เรารับหมดเลยนะคะรายย่อยเราก็รับนะคะสองลังขึ้นไปก็สามารถเป็นตัวแทนรายย่อยเราได้แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวหวานๆปักหมุดไว้ด้วยนะคะ
เราขอกินข้าวก่อนนะหิวแล้ว
โอ้ยชีวิตเดียว
นี่หิวข้าวแล้ว
ใช่หิวข้าวใครสั่งข้าวยังอ่ะ
นี่เราขอกินข้าวก่อนนะ
หมดแรงกันแล้วนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะทุกคนเราทำงานกันแบบไม่หายใจเลยอะ
อ่า
พ่อได้กินแล้วน่ะ
อะไรอ่ะ
ทำงานแบบไม่หายใจเลยนะคะทุกคน
เขาฉลาดเดี๋ยวเขาไปยก
คนละจานที่
เขาหัวไง
ลด ลดระดับน้ำตาลวสัน
สเต็ปเทพไง เข้าใจแหละ
ช่วยแรงแข่งขันกันมากนะคะตอนนี้
เป็นไง
หนึ่งร้อยลังนะคะสำหรับทุกออเดอร์ตัวแทนรายใหญ่หนึ่งร้อยลังนะคะ
ฉลาดด้วยไงเราตัดหัวด้วยเป็นไง
ขอบคุณมากๆนะคะคันนี้ใส่ได้ร้อยลังบ้าบอนะคะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะตัวแทนรายใหญ่ที่สั่งสินค้ามานะคะ
มาเหนือเหนือ
กันให้เดี๋ยวพวก
สวัสดีค่ะคุณออมสินวรรณศิลป์
ให้เลย
นี่มันลงแล้ว
ไม่รับเลย
ลงเก็บแบงค์ไว้ห้าโมงครึ่งด้วย
เออ
ลงกับห้าโมงครึ่งกับตาม
เสีย เสียยกอันนี้ไปเลย
อืม
อะไรนะ
เต็มแล้วนะคะหนึ่งร้อยลัง
ได้ได้ได้ ยกไปทีละยี่สิบแล้วก็ลงไอ้นี่พี่ด้วยนะอันนั้นแถวสิบจ้ะ แล้วก็ลงไอ้บัญชีหนาหมายพี่ด้วย มันจะได้นับได้ไง
งงเก็บแบงค์เยอะ
โอ้ยอยากจะโชว์แหม นี่ไง
งงกลับแล้วกลับอะคอยดูดิ ปักตามลงอ่ะ
ยังเหลือยังเหลือ รอบหน้ายกสี่ลังเลย
นี่
เสร็จภารกิจกองสุขหัวหน้าบอกกลับบ้านนอน
ตรงไหนแท็กยังไม่ทำแท็กเลย
รอครับยกรอ โอ้ เขาโชว์อยู่แล้วว่าเขาใส่สีเขาไม่ตัดที่ เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีแรง
ไม่มีแรงอะไร ขอบคุณค่ะ
ก็ส่งไปเลยสิคะหนึ่งร้อยรังวันนี้หนึ่งร้อยลัง
ใช่ จึ้งมากอัศจรรย์สารโว
พี่แก้วเดี๋ยวนี้เขาพูดเยอะนางบอกจึ้งมากนะคะ
ก็จัดไปเลยสิรออะไรอ่ะ
เอ อ ตัวแทนรายย่อยนะคะสองลังขึ้นไป หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สามารถเปิดบิลได้เลยนะคะ ส่วนตัวแทนรายใหญ่ว่ากันไปเป็นเคสเคสตัวแทนรายใหญ่ต้อง ยี่สิบ ลังขึ้นไปนะคะ ไล่ไปตาม step ใครอยากได้อยากได้ราคาต่ำเนาะก็ต้องซื้อตามจำนวนนะคะนี่มันเป็นเรื่องราวของการที่ค้าขายเรารู้กันอยู่แล้วเนาะยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ถูกอันนี้บอกเลยนะคะ ต้องไล่ไปตาม step นะคะ ไล่ไปตาม step ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพันนะคะ ไล่ไปตาม step นะคะพี่จ๋า
ไม่พอหรอก
แยกกี่ลัง
นี่แหละ
พอดี อ้าวลังหนึ่ง
ลังหนึ่งเข้าหน้ารถเลย
แป๊บนึงนะคะ
เรียงไปเรียงมาเถอะ
พ่อครับ รถมาบ่ายสามได้ไหมหรือว่ายังไงรถแบบทันเสร็จไหมบ่ายสาม
รถอะไร ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่ายบ่ายโมงอะ
น่าจะทันนี่แหละขึ้นรอพอดีแหละมันมาสองคันเนี่ยเหรอ
เพราะว่าพี่บูมต้องมาสองคันนะคะ
ได้ได้ เดี๋ยววิ่งคันเดียว
สองคันสองคันจัดได้แล้วสองคันพี่บูมจะได้ไปทางอื่นก่อนไงจะได้ไม่ต้องมารอเรา
โอเคไปก่อนเลย
ไม่ เอา
อันนี้พิเศษ
แล้วแต่ ของอยู่ในบ้านนะ บอกไว้ก่อนนะ
สี่เหรอ
สองพันก็พอ
สี่โมง
ไม่สี่โมง
สี่โมงก็ทันเหรอ
สี่โมงทันไหมคะพี่บูม
พี่พี่บู
เอาลังหนึ่งครับ
ส่งของให้ทันหรือเปล่า
อ่ะงั้นเอาสี่โมงเนาะคนจะได้ไม่ต้องเร่งมากเนาะเดี๋ยวมันหลง
ทำไมวันนี้ ไม่ได้อ่ะ
รีบจัง
โอเคสี่โมงค่ะพี่บูมค่ะ
นึกว่าจะพอ
นี่ไงข้างบนอยู่
ขนาดผมใส่ไม่ค่อยเต็มอ่ะ หัวเก่งอ่ะ
ทุกซี่ใส่เหลือ
นี่จ้ะ
ใช่จังใส่แล้ว
เรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะหนึ่งร้อยลังใส่ได้ไงอ่ะบ้าบอ
ที่เหลือเนี่ย
ป้าด
อีกอารมณ์มากไหม
โอ้โห
หนึ่ง
มันจึ้งมากก็จัดไปเลยสิครับ
ไม่น่าเชื่อว่าใส่หมดด้วยนะคะรถอันนี้
รถแคปรถแคป
เรียบร้อยขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม
ผมนึกว่ามันจะเหลือไงข้างหน้าข้างหัวเก๋งอะผมใส่ไปเยอะ
สองร้อยกว่าคนนะคะ
จ้างเข้าเอาวะ มาดิเจ๊แม่มาอีกสักร้อยมา
โอ้โห
โถ่กลัวที่ไหน
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ